โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี โรงเรียนที่เชื่อมั่นว่านักเรียนคือศูนย์กลางของการพัฒนา ด้วยหลักสูตรการสอนที่เป็นหัวใจสำคัญในการพัฒนาเด็ก โดยเริ่มจากการสอนแบบเรียนปนเล่นในระดับชั้นอนุบาล
Dragonfly. Dragonfly. Excellent, right? So
What is this? What shape do we have here? Circle, right? The name for this is a sieve. So what do we do with the sieve?
เชื่อเขาบอกว่าอะไรคะ
Sieve.
10ภาษาไทยก็คือ ตะแกรงร่อนแป้ง
Where is the picture with the dog that's on the box? On the box. There we go, buddy. Okay, let's read. Good job, Ivan. Yay!
และเรียนรูปแบบสาธิตในระดับประถมและมัธยม ได้ลงมือปฏิบัติจริง ผนวกเข้ากับวิชาการ ครอบคลุมทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยยึดหลักการสอน 3 ด้าน ได้แก่ การเรียนรู้จากการลงมือทำ ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และการสนทนาภาษาต่างประเทศ เพราะเรามุ่งเน้นการสอนทักษะการสื่อสาร 3 ภาษาพื้นฐาน เพื่อเป็นบันไดไปสู่ความสำเร็จในโลกยุคปัจจุบัน อันได้แก่ ภาษาไทย ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ โดยเริ่มตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาลไปจนถึงมัธยมปลาย ซึ่งเราจะไม่เน้นการท่องจำ แต่จะสอนให้เด็กเรียนรู้อย่างเข้าใจ ผ่านสื่อและกิจกรรมต่างๆ จนกระทั่งสามารถอ่าน เขียน และสนทนาในชีวิตจริงได้อย่างมีประสิทธิภาพ เนื่องจากปณิธานของโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีนั้น คือความต้องการที่จะให้เด็กมีความแข็งแกร่งด้านภาษาไทย อังกฤษ จีน ทั้งการพูด อ่าน และเขียน เพื่อเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้เด็กๆ สามารถก้าวข้ามกำแพงวัฒนธรรม เปิดประตูแห่งโอกาสไปสู่ความสำเร็จในอนาคต เรียน เล่น เติบโตอย่างมีคุณภาพ ความสุขในรั้วโรงเรียนที่หล่อหลอมบุคลิกภาพเชิงบวก เนื่องจากเราสนับสนุนให้พวกเขากล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก ค้นหาศักยภาพและความต้องการของตัวเองอย่างเต็มที่ และเพื่อให้วิชาการเข้มแข็ง เราจึงได้มีการนำติวเตอร์จากสถาบันชั้นนำมาสอนในระดับประถมและมัธยม เพื่อส่งเสริมให้พวกเขาเดินตามความฝันได้ในระดับอุดมศึกษา ปลูกฝังแนวคิดรักโลกด้วยการปล่อยให้เด็กได้เล่นอย่างใกล้ชิดธรรมชาติ เนื่องจากโรงเรียนมีสระบัวขนาดใหญ่ คอกม้า ฟาร์มแกะ สวนเกษตร รวมถึงฟาร์มเมลอน ซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้ระบบนิเวศขนาดใหญ่นอกห้องเรียน และด้วยพื้นที่กว้างขวางถึง 77 ไร่ ทำให้ทางโรงเรียนสามารถก่อสร้างอาคารและสิ่งอำนวยความสะดวกได้อย่างเป็นสัดส่วน อีกทั้งยังมีหลากหลายคลาสเรียน เพื่อส่งเสริมประสบการณ์และทักษะด้านเทคโนโลยีให้แก่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นห้องเสริมจินตนาการอาชีพ ให้พวกเขาได้เลือกเล่นและเรียนตามความสนใจ ห้องพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แบบปฏิสัมพันธ์ที่มีการใช้อุปกรณ์ดิจิทัลเข้ามาช่วยในการเรียนรู้ได้อย่างทันสมัย ห้องฝึกปฏิบัติการทักษะชีวิต เช่น การทำอาหาร และสระว่ายน้ำ2สระซึ่งแยกไว้เพื่อความปลอดภัยสำหรับเด็กเล็กในชั้นอนุบาล และสำหรับเด็กโตในชั้นประถมและมัธยม ห้องฝึกปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เชิงสร้างสรรค์ ห้องฝึกปฏิบัติการสเต็มศึกษา และห้องปฏิบัติการดนตรีแบบปฏิสัมพันธ์ ทั้งนาฏศิลป์และดนตรีสากล โดยห้องเรียนที่หลากหลายเหล่านี้ จะช่วยเสริมทักษะการเรียนรู้ เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้มีอิสระในการค้นหาความชอบที่แท้จริง ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ และสามารถต่อยอดเพื่อพัฒนาศักยภาพต่อไปได้ในอนาคต
สวัสดีครับผมนายสิริพงษ์เลิศพิริยวนิชนะครับหรือเรียกสั้นๆว่าพี่เติมก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลหลักสูตรการแพทย์แผนไทยประยุกต์บัณฑิตมหาวิทยาลัยมหิดลครับก็นะครับผมเข้ามาเรียนตั้งแต่ในช่วงม.3 เทอม 2 เป็นต้นมาแล้วเมื่อขึ้นม.4 ผมเลือกแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ครับ ก็ถ้าบอกว่าความรู้สึกที่ได้เรียนก็ผมเองก็รู้สึกว่าผมมีความสุขกับการเรียนมากพอสมควรนะครับแล้วก็แบบ ที่ประทับใจมากๆจะเป็นในเรื่องของกฎระเบียบที่ว่าไม่ตึงเกินไปไม่หย่อนเกินไปอย่างนี้ครับที่ว่าจนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทรงผมหรือว่าเพศสภาพที่ว่าเราสามารถแสดงตัวตนในความเป็นตัวเองของเราออกมาได้อย่างโดยที่ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับไม่มีการเหยียดไม่มีการบูลลี่ใดๆทั้งนั้น แล้วก็รวมถึงผู้บริหารลงมาดูแลเอาใจใส่พวกเราได้อย่าง แบบเป็นรายคนเลยนะครับเป็นรายบุคคลทำให้บูรณาการต่อการเรียนการสอนได้ง่ายครูบาอาจารย์เองก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิ ไม่ว่าจะเป็นคณิตศาสตร์ ชีวะ เคมีฟิสิกส์อย่างนี้นะครับสามารถ สอนได้มาอย่างแบบ efficiency มากๆเลยครับ ในเรื่องของวิชาการนะครับการเรียนและกิจกรรมมีความสมดุลไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปรวมถึงกิจกรรมที่โรงเรียนได้จัดขึ้นสามารถเอาไปใส่พอร์ตในการยื่นเข้ามหาวิทยาลัยได้นะครับ และเวลาเรียนที่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปทำให้มีเวลาว่างเหลือสามารถไปใช้หาประสบการณ์ในการยื่นพอร์ตเข้ามหาวิทยาลัยได้ ความรู้และประสบการณ์ที่ผมได้เก็บเกี่ยวในขณะที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีทำให้ผมสามารถพัฒนาศักยภาพของผมได้อย่างเต็มที่และสามารถไล่ตามความฝันได้ในที่สุดครับ แล้วก็ไม่ว่านอกจากวิชาการแล้วพวกเราเองก็ยังได้รับการส่งเสริมในเรื่องไม่ว่าจะเป็นดนตรีหรือกีฬาในวิชากีฬานะครับหรือพละศึกษา พวกเราเองก็ได้เลือกว่าเราจะอยากจะเล่นอะไรหรืออยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีการบังคับก็คือจะเป็นในแต่ละปีก็จะเล่นกีฬาไม่ซ้ำกันเลย ทั้งเทอม1เทอม2อย่างเงี้ยนะครับแล้วในส่วนของดนตรีเรามีครูอาจารย์ที่ก็ทรงคุณวุฒิเหมือนกันนะครับที่ว่าคนเดียวสามารถสอนในทุกเครื่องดนตรีเลยอย่างนี้นะครับอย่างส่วนตัวผมชอบผมเล่นกลองแล้วก็เป็นนักร้องด้วย อย่างนี้นะครับ ก็มีโอกาส ได้ขึ้นไปแสดงฝีมือบนเวทีบ้างพอสมควรครับผม ตัวผมเองก็ขอเชิญชวน ท่านผู้ปกครองทั้งหลายแล้วก็นักเรียนนะครับมาไม่ว่าจะเป็น อนุบาล ประถมหรือว่ามัธยมนะครับก็ขอเชิญชวนมาเรียนที่นี่นะครับแล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนจะได้รับประสบการณ์ดีๆกลับไปอย่างแน่นอนตลอดจนจบการศึกษานะครับสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอขอบคุณท่านอธิการบดีผู้อำนวยการคณะผู้บริหารคณาจารย์ที่ได้ร่วมดูแลส่งเสริมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมให้ผม เข้ามาถึงความฝันของผมได้นะครับต้องขอบคุณมากจริงๆนะครับขอบคุณครับ
ปฏิญาณด้วยใจที่มุ่งหมายและปราณีที่แห่งนี้มีความรู้คู่คุณธรรม ผลิตผลนำคนดีคืนบ้านเมืองนี้ให้ได้ชื่นชมโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรี ให้สีแดงแทนความขยันอดทน มันฝึกฝนสร้างความรู้พัฒนา ทั้งกีฬาและภาษาเสริมปัญญา จะนำพาซึ่งสีทองเรืองรองอำไพ